อ้าว
<laughs>
เค้กอีกแล้วจ้า
ลางสังหอยนะ
ลางสังเห่าไม่ดีเลย
อุ๊ย
อ๋อหมอน
อุ๊ยใครยืนอยู่ข้างบนกับเขาเนี่ย
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
อะไร
ตัวละจ้า
ตึกๆเลยอ่ะ
อ่าเวเกอร์
โอ้โห
อุ้ย
What the fuck
ไม่ชอบ
เวเกอร์มันกลับมาแล้ว
อุ๊ย ตุ๊กตาหมีเห็นปะ
ตุ๊กตาหมี
เดี๋ยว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 
หมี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 ตุ๊กตาหมี
เหี้ยมีคน
ไม่มีผีไม่ได้อยู่นี่
เหี้ย
เห็นแล้วเมื่อกี้
อ้าวโอ๊ยชิบหายแล้วกู
อยู่ดีไหม
เอามาเป็นกูจ้า ไม่ทำให้เปลี่ยนเป้าหมายเร็วจัง
อยู่ดีๆมัน เอ้ยอยู่ดีๆไม่เข้าหน้าต่างไปเลยงง
แล้วเข้าหน้าต่างมาแล้วคือกระโดดเอาเข้าหน้าเขาเลยไง
กระโดดเข้ามาเจอเอด้าเอด้า
คือเหมือนแบบเอด้าอยู่อยู่ตรงนั้นน่ะกระโดดเข้ามานี่เอด้าดวบเลยอ่ะ
อีมันมีหัวหมู
เฮ้ยนาง กระทืบไม้แล้วแล้วเรื่องแสง
ไอ้เหี้ยตีกระดูกแตก
อีฉันไม่เป็นไรฉันมีสมุดมีเปิร์ฟ แก้ทางหัวหมู
เหมือนจะรอดละ
นู่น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 
เหมือนจะรอดละ
นู่นนู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น
อุ้ยอุ้ยมันลากคนอยู่มันลากคนอื่นอยู่
ไม่มันเหมือนจะรอดเหมือนผีไม่เห็นเหมือนผีไม่เห็น
อี
ไม่ไม่ไม่
เอาใช่ ไป
เอาไปเลยเอาไปเลยตัวนั้นน่ะเอาไปเลย
แล้ว
โอ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะไม่
กูไม่รู้กูไม่เห็น กูไม่เกี่ยว ทำไมหัวใจมันดังตลอดเกมเลยวะอยู่ไหนเนี่ย
ชิบหายแล้วค่ะ เส้นหัวใจมันกว้างอ่ะเวเกอร์อะ
อ๋ออยู่ชั้นสอง
ยังได้เบา อยากได้ balance landing จังเลย
มีจอย
อ๋อเขาเลือกแบบว่าคู่ปรับของเขา
เฮ้ยมีแบกแล้วเห็นออร่า
ก็ Resident เหมือนกันอะแหวกอะไรนะ
แบกแบกแล้วเห็นออร่า
อ๋ออ๋อนึกว่าแหวก
เวกเลยเหรอเวกเอด้าไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
กระโปรงผิวใช่
มีมีตีล้มล้มแล้วเครื่องระเบิด อุ้มแล้วเห็นออร่าแล้วหัวหมูแล้วอีกตัวนึงยังไม่รู้
โนวัน
โอ้ชิบหายแล้วค่ะ ตอนเนี้ยเราแวะไปทุกทิศทางเลยเนี่ย
ทางเข้าไปในบ้าน เอาเลยป้ามันยังดังอยู่เลยอะ
มันตามฉัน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 
โอเคโอเค
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไปฮิวค่ะวิ
ทางนี้ทางนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 สีม่วงสีม่วงสีม่วง
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวทำไมวิ่งเร็วจังล่ะ
กูกูเก็บอ่ะอ้าวอ้าวหายต่อหน้ากูเลย
โอ้โห
สปินไง
อีสมศรี อีเหี้ย
ขอโทษค่ะเอาแล้วใครโดนขึ้นเสาอะเผลอแป๊บเดียวขึ้นเสาแล้วคนนั้น
ฉันนะคะ
เอ๊ะ
ขอปั่นหน่อยเถอะ เอ๊ะ
จะปั่นก็ปั่นไปเลยงั้นอ่ะ
เอ๊ะ
อุ้ยตรงดิ่งมาเลยอ้าวไม่มาวะ มีใครไปช่วยไหมคะอ๋อไปแล้ว
มา
มีแล้วค่ะ
กลับแน่นอนอ่ะผีอ่ะ
มามามา
มานั่น ไม่เอาอย่ามาตามฉันนะคะเนี่ย อาชิบหาย ไอเทน อ้าว ไอ
ที่หายแล้ว
ไอเทนไอไอเทนเก็บหน้ากากมันหายไปต่อหน้าฉันเลยค่ะ
เอาอีกแล้วหายอีกแล้วเดี๋ยวมา
โอ้ยเท่าเท่ากันค่ะของฉันมันก็หายต่อหน้าต่อตาฉันเหมือนกัน
เราคิดดูฝั่งเนี้ยสองคนวิ่งมาจะแย่งกันอ่ะเราหายต่อหน้า คือแบบเหี้ยเวอร์
ไม่ ฉันรู้แกได้
ช็อก
ไม่ได้
สมศรี
มาก
ไม่ได้ไม่ได้เลขไม่ขึ้นอัลต้าสวัสดีครับ ดักหยิกกีได้ไหมคะ หยิกกีอีอีนั่นอ่ะอีเคดี้อ่ะ
เดี๋ยวอีอีฉันทำไมคะฉันเกี่ยวฉันไม่ผิดนะคะเนี่ย
เพราะว่าคนอื่นกำลังจะทำ quest ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ฉันฉันก็มี quest เหมือนกันนะคะ
เอาเหรอนึกว่าเก็บครบแล้ว
โอเค quest เสร็จแล้วตายได้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว ใจเย็นนะนั่นนะ
เอ้าใครแบนเป็นปลาหมึกอยู่ข้างบนบ้านนั่นใครวะนะ
อ้าว
<laughs>
<laughs> ผ่านทำไมวะเนี่ย
ลอยลอยแล้วเลี้ยวเป็นตุ๊กตาราคาถูกเลย
มาเลยครับมาเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าจุกค่ะ
กำลังไปค่ะกำลังไปค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเก็บสีม่วงนี่ก่อน <laughs> ดูดิเก็บต่อหน้านี่เลย
อุ้ย
เอาเลยปะดึงเลยปะ
มากไป
ไม่รู้ยังดังจังอะ อย่านะมึงอะ ฉันรู้ฉันเห็น ทำไมดังจังอะ
อุ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบ้านใหญ่รอบรอบรอบบ้านใหญ่อยู่สักมุม
โอ๊ะ
อีเหี้ยกูเห็น
ทางยาวแค่ไหนฉันก็จะหลอก
กูเห็นคนกำลังวิ่งเอาชีวิตรอดต่อหน้ากู
ความ
ซึ่งกูออกไปไม่ได้กูติดซอกหินอยู่ เฮ้ยทำไมคนเขามารวมตัวกันตรงนี้วะ
มันไปอยู่อะไรกันแถวนั้นเต็มไปหมด
ผีเต็ม
ขออนุญาตย่องผ่านนะคะ ในขณะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ในขณะที่ท่านกำลังตีกันขออนุญาตลอดผ่านไปนะคะ
อยู่ตรงไหนเนี่ยไปข้างบนผีอยู่ข้างบน ชั้นบนวิ่งอยู่นอกบ้าน
อีเหี้ยเสาม่วงอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว มาเปลี่ยนเป้าใหม่อย่างนี้ได้ยังไง
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
อ้าว พี่
ไอ้ ไอ้
พี่ไม่เอาหนูพี่ฮิวพี่ฮิวหนูได้ไหมครับพี่
พี่คะ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
พี่เห็นหนูเหรอคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะตอนนี้สี่คนอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะพร้อมผีอีกหนึ่งตัวด้วย
โอ้โห
ไอ้ พี่เห็นหนูเหรอคะ
ไม่ใครเนี่ย
<laughs> อีนี่ใครคะจะลากผีมา
อย่านะคะ
หิวกัน
อยู่ใน
กรีดหน่อยลุง <laughs> นี่กรีดยังไม่พออีกเหรอ เจ็บผีเออเจ็บคอหมดเลย
นี่คือ
เอา
โอ้ย
โอ้
อย่าตีฉันสิคะ
มัวแต่ดูอีหว่องวิ่งมา
ทำไมคะหว่องไปทำอะไรให้คะ
กระโปรงเดวกระโปรงเดวเสียวเหลือเกิน
<laughs> เฮ้ยเสาอยู่ไหนวะ
ตักมุมอ่ะ
โอ้ คนละมุมแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อีนี่เลย
ตอนแนวไม่คะเนี่ยวิธีเขาบ้านใหญ่ไปแล้ว ลงมือเลยค่ะ
สามคนเหรอ
ติดเกมก่อนนะ
เครื่องติดกันนี่สองเครื่องตรงเนี้ยติดกันเลย
สามคนได้อยู่นะ แต่เรา ต้องเอาสักสักเครื่อง
เครื่องหนึ่งเนาะโอเค
แต่บ้านใหญ่ต้องปั่นอืม
วิ วิ Killer Frost จะมาดักตี
อุ๊ย
ตีอีสมหมีมีหีบก่อนเลยค่ะ
อย่านะคะ
มันมาอีกแล้วเนี่ย
หีบรั่วเลยนะคะตีทีเนี่ย
มุม อ๋ออ๋ออยู่กับนุนอยู่กับนุน
อ๋อ น้องน้องน้องปั่นปั่นปั่นในบ้านก็ได้นะคะคุณคะ
แล้วดูดิ
โอ้โหมันวิ่งอยู่ในบ้าน
จุดบูนต่อหน้าผี
ไม่ได้ค่ะ <laughs> เขาเวียนเทียนกันอยู่ในบ้าน เราจะไปขัดบุญกุศลเขาไม่ได้
<laughs>
เราอาจจะได้แบบ อันนี้ส่งไปด้วย
เอ๊ะขึ้นอีกแล้วเฮ้ย มันจะมาไหมให้ทาย ไม่มาค่ะมาไม่ทันหรอก
อุ้ยเชี่ย
นั่นน่ะเห็นไหม เขาจะอีกอีกรอบเดียวเขาจะเวียนครบสามรอบแล้วเนี่ย
ไม่ไม่หลุดแล้วนะหลุดแล้ว
หลุดเลยค่ะหลุดมาหาฉันนี่แหละค่ะ
มันวิ่งกลับมาที่เคดี้อ่ะ
โอ้
<laughs>
เชี่ย
อีเหี้ย
ทำร้ายฉันนะคะอุ้ย
เอ้ย shift tab shift tab ทำไม
เฮ้ย
ใคร shift tab ฉัน shift tab ทำไมทำเพื่ออะไรเมื่อกี้
พุ่งไปเลยค่ะพุ่งไปไกลๆพุ่งไปนู่นเลยนะคะ
เฮ้ย ตอน ตอนแรก เหมือนกันตอนแรกตกใจเหมือนกันตกใจจะวิ่งปุ่มสปรินต์อะไปกดปุ่ม Caps Lock อะ
<laughs>
เฮ้ย
อยู่ในบ้าน ว้า ฉันเห็นฉันเห็นใคร
วิ่งค่ะวิ่ง ช่วยด้วยค่ะ
เขาตั้งไม้ตรงกลางให้เอาชิบหายผิดเป้า โอ๊ย
อุ้ย อุ้ยมีเครื่องมีมีเครื่องไกลอยู่เครื่องนึงมีเครื่องไกลอยู่เครื่องนึง
ไอ้ติดเสา <laughs> อีเสาเหี้ยนี่คือเสาอะไรคะ
มีเครื่องไกลมาก <laughs>
ติดเสา เสากลางบ้านเลยอีเวน
ไปแล้วค่ะฉันไม่อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ฉันไม่อยู่บ้านนี้แล้วค่ะบ้านบ้านนี้ไม่สงบสุขเท่าไหร่
เออ
วิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว ทำไมไปดูเสาที่ฉันโดนวิ่งติดเมื่อกี้เหรอหรือยังไง วิ่งไปขอบคุณเสาเงี้ยเหรอไหว้สามรอบ
ไปไหว้เสา
ไปเลยค่ะฉันเพิ่งวิ่งสวนเข้าไป
ใครวิ่งมาด้านขวาเขาต้องวิ่ง
ฉันกำลังมา
เขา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 
ไปด้านไหนวะ
ออกมาอีก
อ้าว
เอา
โอ้ชิต
เฮ้ยพี่แนทเขาไม่เห็นเสาม่วงจริงๆนะเนี่ย
จริงเหรอนู่นน่ะ ได้เอาเค้กมาป่ะเมื่อกี้เขาเห็นอยู่ตรงป้อมยามเอาไม่ใช่ดิบ้านเล็กหรืออะไรวะ มีเสาหนึ่งเมื่อกี้
เฮ้ย ไปปั่นก่อนต้องปั่น
เย้แค่วิ่งเจอกูอีกไอ้สัตว์
<laughs>
บุคคลที่โดนเจอ
เคดี้มาเดี๋ยวเขาฮิวให้
นี่เธออยู่ไหนฉันยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ข้างหลังเนี่ย
มานี่ค่ะมานี่
โอ๊ย สัตว์
โอ้เราห้ามปล่อยด้วยแล้วปล่อยแล้วแบบอึกอักเลยอ่ะ
ปล่อยละอ้วกเลยค่ะเนี่ย
<laughs> ดูดิเลือดเต็มเลย
พอดีกั้นอยู่
บริกรรมคาถาอยู่
<laughs>
แบบจะคายออกมาแบบโดนปิดปากอย่างเงี้ยค่ะ เลือดนะคะเลือด
เย็ดแค่ตามกูเป็น
โอ๊ย
เอฟ ซี เลยอีเหี้ย
<laughs> ก็เป็น
พอดีชอบเอดา
มันคู่ปรับกันไม่ใช่เหรออีตัวเนี้ย
มึงไม่ต้องปรับกูขนาดนั้นก็ได้
อี skill check ขึ้นสักทีนะ
โอ้โหกูวิ่งครบรอบพอดีเลยเนี่ย
เอ๊ะ ไอ้ทาย
อุ้ยมันมา อุ้ยทายซิใครเอ่ย
มาตรงดิ่งมาเลยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาลากกลับไปให้ ไปจ้า
ไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนกันพ่อ
เอา
อยู่
ฮิวแด
ไปไหนนี่
ฮิวแด
มันมันมันกำลังอยู่กับฉันจ้ะ
นี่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 
เฮ้ยมันกลับไปเครื่องมันกำลังกลับไปเครื่องมันไม่เอามันไม่เอา
ตรงนี้บูน บูนบูนบูนตรงนี้มีบูน
ตรงไหนมีบูนตรงไหนตรงเครื่อง
ฉันเห็นแล้วค่ะฉันเห็น
เอ่อไอ้เสาม่วงอยู่ตรงบ้านใหญ่ข้างบนชั้นบนเสาใหญ่เสาม่วงอยู่ข้างบน
นี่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 ตรงนี้
อันนี้มันไม่เห็น มันกลับไปเครื่องบ้าง
ต้องเอาสุด
เฮ้ย
มีเจ้าเงาอยู่นะเจ้าเงาไม่ถึงเครื่อง
มันมารอบ มันอยู่บ้านใหญ่ใช่ไหม
แต่บ้านใหญ่นะมันวิ่งกลับไปแล้ว
เนี่ยเนี่ย ดังอยู่ที่บ้านใหญ่เนี่ยอยู่ในบ้านใหญ่เลยแหละ
สมเสร็จสมเด็จชน
อุ้ย
อีเหี้ย
เขากำลังจะสปินเบิร์ดออกจากตู้บ้านใหญ่ไปเลยจ้ะกลับมาปะวะ เอ้า
มันอยู่อยู่อยู่เครื่องเครื่องเครื่องนั้นมันกลับมาฟาด ไม่เห็นจริงๆเหรอเธอ
<laughs>
ที่มันเปิดตู้แล้ว อะไรเปิดตู้แล้วเปิดตู้
เฮ้ยมันกลับมาแน่เลย เขาปั่นเครื่องบ้านใหญ่ไว้
กลับกลับกลับ
น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้วน
อันนี้นี้ก็ปั่นดักมันเรื่อย
ทำไมหัวใจดังยาวจังเลยอ่ะ ก็มาสิคะเขา
ๆอุ้ยสามคนเลย โอ้โหวงแตกแล้วบอกเลย
เขากระโดดกระทืบตู้เล่นอยู่เนี่ย <laughs> เอาไม่มาแล้วว่ะ
มันมา
วิสาวม่วงอยู่บ้านเล็กเอาสาวม่วงกัน
อ๋อ
<laughs> หีบใต้ดินยังไม่มีใครเปิดขออ่ะนะ
โอ้โห
ดัก
ต่อหน้าเลยอะ ล้มอยู่ไหนเนี่ยโคตรไกล
ล้มอย่างไกลเลย
เหี้ย
เฮ้ยติดไม่โดน ชอบโผล่มาในจุดที่แบบคาดไม่ถึงอะ
<laughs> จริง แล้วตัวมันก็เล็กๆนะ
ตัวเท่าคนมันจะสูงกว่านิดนึง มันก็เป็นคนนี่หว่า
มันยังเป็นคนอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้สิ
เครื่องฝั่งนี้เครื่องฝั่งนี้สามารถปั่นได้ยาวๆเพราะผีไม่มาแตะแน่ๆมันมีเครื่องนึง
ไม่ได้ไปดู ไม่มามันมามันมาแต่เครื่องที่ตอนที่เราที่เราฮิวกันนะ
ไล่เขาไล่เขา
เขาฝากโอ๊ตไปช่วยแต่เออ
ไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วค่ะฉันตายแน่ค่ะตายแล้วแน่ๆตายแน่เลย
ตายอะไรเรา
โอ้โหมันเห็น
เร็ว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 
อึบไว้อึบไว้อึบไว้
เฮ้ยขึ้นโคตรเร็วอ่ะดูดิใช้เครื่องกล่องเครื่องมือโคตรเร็วเร็วเร็วจริงจัง
โอ้ยทุกอย่าง ฉันจะตายแล้วค่ะ เออเออมันไปเครื่องไปเครื่อง
เครื่องเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่มันก็วิ่งกลับมาฉัน
เอ๊ะ
มันกลับมา
อะดรีนาลีนไหม
ไม่มีเลยไม่ได้เอามา
<laughs> จบ
โอ้โหแล้วประตูสองบานอยู่ใกล้กันอีเหี้ย
ไม่ได้ใกล้มากนะใครอยู่ตรงนั้น
โอ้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  มันค้างเขาละ
<laughs> มีคนตาย
ฉันจะตาย ตายแล้วตุย
เฮ้ยอุ้มเราเห็นคนใช่ไหมเออ
ใช่
มีใครอยู่ประตูบ้านเล็กไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม
ไม่
ร้องไห้แล้ว
ประตูนี้บ้านใหญ่
โอเค นี่ไงกลายเป็นหิ่งห้อยแล้ว
โอ้ยมันตีซ้ำอ่ะแค้นอ่ะ แค่ฉันจูเธอแต่ตัวเธอแค้นฉัน
อะไรอ่ะ
มันเก็บได้สอง
เอาสีทาบ้านมาทำไมนี่
สักพักพุ่งมาฟู่
<laughs> กลัวอยู่ ไม่มาว่ะ น่าจะไม่เล่นแล้วมั้ง ไปเลยก็ได้เนาะ
ไปเถอะ
เดี๋ยวจะรอดมา
ฉันไม่รอ
<laughs> มีคนไม่รอด
อืมแต่เธอถือว่าทำเพื่อทีมมากเลย เย้เสร็จ quest แล้ว